ติดตามรับชมรับฟังทางเฟซบุ๊กไลฟ์กับลูกทุ่งเพลงหวาน FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุลำปลายมาศ ออกอากาศที่บ้านเลขที่ 172 หมู่ 1 ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ กับคำขวัญที่ว่า เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม ระดับเมืองกีฬาโดยมิตรใหม่ เมืองย่าโม เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดีหมี่โคราช ปราสาทหินดินด่านเกวียน เหรียญหลวงพ่อคูณ ชัยโย ชัยยะ ชัยยะ ชัยโย ย่าโมออกศึก ขอบคุณนะครับ ร้านแสงทองเซอร์วิส ติดโรงเยี่ยม ศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดพี่น้อง ปลั๊กไฟ สายไฟ สวิตช์ไฟ ตู้ขยาย ตู้ลำโพง ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปั่นผลไม้ ทีวี วิทยุ พัดลม หม้อข้าว เตาแก๊ส ถังแก๊ส รับแลกเปลี่ยนแก๊ส รับติดตั้งจานดาวเทียม รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า พี่น้อง ซ่อมที่ไหนไม่ถูกใจไปแสงทองเซอร์วิส แสงทองเซอร์วิส พี่น้องเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนคนละครึ่ง เราชนะ สามารถนำมือถือ หรือว่าบัตรคนจนมาสแกนรูดซื้อสินค้านะครับ เครื่องใช้ไฟอย่าง พี่น้องอยากสิได้แนวใดก็อย่าลืมไปสแกนเอานะครับ 0813937578 0813937578 ขอบคุณนะครับ ร้านน้องอ้วนยายแก้วนะครับ ติดถนนสี่เลนลำปลายมาศบุรีรัมย์พี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์จำหน่ายนะครับ เครื่องสังฆภัณฑ์ สังฆทาน เครื่องกฐิน เครื่องบวชโตโมบูชา พระบูชา พระประธานธรรมาเทศน์ จำหน่ายเครื่องแต่งงานพี่น้อง เครื่องสมมา ผ้าซิ่นไหม สโลงไหม โทเล เครื่องทำบุญทุกชนิด พ่อแม่พี่น้องที่ทำบุญอุทิศถวายสังฆทาน ให้ผู้ล่วงลับดับขันธ์ บวชลูกบวชหลาน นึกถึงร้านน้องอุ่นยายแก้ว 044 661 092 044 661 092 นะครับ ขอบคุณนะครับ เด่นชัยยางยนต์ จำหน่ายนะครับ ยางรถยนต์ ยางใหม่ ยางเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกพี่น้อง และก็บริการรับซ่อมระบบเบรก คลัตช์เกียร์ ช่วงล่างรถยนต์ทุกชนิดพี่น้อง เด่นชัยยางยนต์ ติดเล้าริมทาง ออกจากลำปลายมาศ อยู่ทางด้านขวามือพี่น้อง ถนนสายลำปลายมาศบุรีรัมย์ ติดเล้าริมทาง บ้านบุทวงศ์ และก็สาขา 2 ออกจากลำปลายมาศ ถนนสายลำปลายมาศชุมพวงนะครับ เลยวัดหัวสะพานประมาณ 300 เมตร อันนี้ก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับ เด่นชัยยางยนต์ในการสนับสนุน ขอบคุณนะครับ ร้านน้ำพริกเพิ่มพูน ตรงข้ามสระน้ำสถานีตำรวจอำเภอลำปลายมาศนะครับ เปิดบริการทุกวัน มีแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องได้เลือกไปเป็นกับข้าวหลายอย่าง แต่ละมื้อก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปละพี่น้องเนาะ อยากสิกินแนวใดพี่น้องก็อย่าลืมไปเลือกไปเบิ่งเอาช่วงเช้าพี่น้องนะครับ และก็บริการรับทำข้าวกล่องนำพี่น้องนะครับ เปิดบริการทุกวัน ร้านน้ำพริกเพิ่มพูน ขอย้ำ ตรงข้ามสระน้ำ สถานีตำรวจอำเภอลำปลายมาศ ครับ ไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการในช่วงสุดท้าย ห้างขายยากังวานเพชรโอสถ คลินิกหมอประมาณ ขอบคุณร้านประณีต 2 ศูนย์รวมพืชพันธุ์นานาชนิด พี่น้องอยู่ตึกมาด้วยกันครับ บูม โฟโต้ ขอบคุณนะครับ ธนานัทเจริญยนต์ พี่น้องนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง ยังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร มาดูมาชมก่อนก็ได้นะครับ พี่น้องติดแบล็คลิสต์ก็ออกรถได้ ธนานัทเจริญยนต์ ให้การสนับสนุน ขอบคุณนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดธีรชัยค้าไม้ สามแยกบ้านเจริญผล ตำบลทับสวาย ขอบคุณนะครับ ร้านแสงทองเซอร์วิส ติดสรุปเยี่ยม ขอบคุณร้านหนองหัวนี่แก้ว ขอบคุณเด่นชัยยางยนต์ ร้านน้ำพริกเพิ่มพูน ให้การสนับสนุนมื้อนี้ ใจฟังทีมไทย ผลงานเพลงพิมพ์ใจวอนแฟน ฝากเป็นพิเศษนะครับ ขี้หลายเมียงามทางบ้านหนองสาย สายทอง พี่น้องจ้างหัวแถลง คันมีเวลาพอ เดี๋ยวคอนโทรลจัดให้ ให้พี่น้องได้ฟังนำกันทุกเสียงทุกสาย พ้อกันใหม่มื้ออื่น 12 นาฬิกาเวลาดี สวัสดีครับ
จ๋าจำมาหรือไม่ หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจ บัดเจ้าได้น้องไม้ เบิดความรักอาลัย ตัดสวาทขาดสิ้น จดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟน แฟน อย่าฟ้าวเปิดตายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟน แฟน ใส่คอบ่เคยเตือน ละเคยเตือนใจคิดถึงหน้า บ่เป็นกาลืม ละบางเวทีจนน้ำตาไหลริน อดน้อยใจบ่ได้ แฟนเอ้ยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเคือง เคือง ละเมื่อไรฟ้าเคือง คืม พี่มาคนละเบิ่งหน้าจดหมาย โอ้ ดูแต่พวงมาลัย เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม โอ้ ขอบคุณเถิดนะแฟนๆ ที่ยังหนาแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อู๊ดน้องติ๋ม รักกันเปรมปรีม ยังไม่ลืมสักครา จากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมั่นยืนยง ป่าดงอีสานแดนไกล ไม่เคยแล้งน้ำใจ หนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกา หน่อให้ได้คุณค่า หนูไม่เคยแค่เชือน อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือน พิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม เอ้า โอ้ย ได้ใช้ยังเป็นเพื่อนอยากไว้เสียสาวพิมพ์พอได้ยินไปแต่กำลังใจกอบเกื้อนพาไต่ส่งเสริม ตั้งแต่เริ่มอาจแคนลำเพิ่นบอกกระเตือนแรงจากที่พี่กันให้จันน้อง ของเคยให้เกียรติว่าพวงมาลัยที่เคยให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าถึงกะซึ่งข้านึงเจ้าทุกคน จอคนจรจรเกิดเป็นคนละขาดสนเลือนทอง ลอยละลองเหมือนนกเปี่ยวทองบินจร อยู่จากคนผิดบางนกไม่มีร่างไม่แดนไม่นอน ตื่นเช้าก็ต้องจากนอน คำนี้แกนอนไหนเอ่ย คืนนี้ขอซุกหัวนอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ๋ย ตะวันจับฟ้าสีทอง จะคนละข้าวของจากท่านมันเคย สุขกายพรใดขอแฟนจงได้อยู่กินเสบย อย่าได้จนเงินหนูเลย อย่าจนจนเหมือนหนูเลย ชิมจนที่เออสุขสีตัวกัน สุขสันต์พอคารมกันเนื้อพี่ สุขสันต์พอคารมกัน เออพิมพ์แฟนพอพิมพ์ใหญ่น้อยสบายบ้างอย่างงาม ขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังหยังกะสุขเลิงเลิงคืนบัดยามมี คือบัดยามมีกู เออ